สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi ครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชม ผมประจำการอยู่บน Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะฮะ เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับระบบ Push Start นั่นเองนะฮะ ภารกิจในวันนี้ของเรานะครับคุณผู้ชม เราจะมาพิสูจน์ว่าในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่กำลังขับเคลื่อนอยู่ เราเผลอไปกด Push Start หรือว่าเด็กๆ น้องๆ หนูๆ กด Push Start เล่น เครื่องยนต์จะดับหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ นี่คือหน้าตาของปุ่ม Start ของรถยนต์ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็รถยนต์ Ford Ranger ทุกรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทุกวันนี้ก็จะมีระบบ Push Start มาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม แตะเบรกนะครับ สัญลักษณ์ไฟ แอล อี ดี ก็จะขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะฮะ กดหนึ่งครั้งไม่ต้องกดแช่นะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม แต่สิ่งที่เราจะพิสูจน์กันภารกิจในวันนี้ของเราคือ จะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม แล้วผมจะลองกดดับเครื่องยนต์ในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่นะครับ ว่ามันจะดับหรือไม่ เพราะว่าสมาชิกหลายท่านนะครับ กังวลว่าเด็กๆ น้องๆ หนูๆ เผลอมากดเล่นจะอันตรายไหมนะฮะ ในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่เกิดความเร็วสูงๆ แล้วจู่ๆมันดับกระทันหันเนี่ย จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะดูกันว่ารถจะดับหรือไม่ถ้าเราเผลอไปกดในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ครับคุณผู้ชม ภารกิจพิสูจน์ของเราจะเริ่มต้นด้วยการเคลื่อนตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเคลื่อนตัวรถเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมาลองพิสูจน์กดปุ่ม Push Start กันนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเพิ่มความเร็วรถขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ พิสูจน์กันเลยครับ กดป้าบ ไม่ดับนะครับคุณผู้ชม ไม่ดับ กดป้าบ ไม่ดับนะฮะคุณผู้ชม ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าโดนครั้งเดียวไม่ดับนะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมจงใจจะให้มันดับเนี่ย คือเคยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ สอบถามผมมาว่าจู่ๆเขาเคยรถดับแล้วหน้าจอมันขึ้นว่าสวิตช์อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ถ้าเรากดติดต่อกันสามครั้งแบบเร็วๆ รถดับนะครับ ย้ำนะครับ ฟังอีกรอบ ถ้าเรากดติดต่อกันสามครั้งแบบเร็วๆ ดับนะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีความตั้งใจหรือจงใจจริงๆเท่านั้น รถถึงจะดับในกรณีที่เคลื่อนตัวอยู่แล้วไปโดนปุ่ม Push Start นะครับ ผมจะลองนะฮะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ดับเลยครับ ดับเรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่า transmission not in park switch vehicle นะฮะ กดกลับมาปุ๊บ ติดกลับมาแล้วครับ ปลอดภัยมากครับ รถยนต์ Ford ถ้าเกิดว่ามันดับแล้วขึ้นว่าสวิตช์ขึ้นมาผมอ่านไม่ทันนะครับคุณผู้ชมเมื่อครู่ เดี๋ยวจะลองใหม่ให้คุณผู้ชมได้อ่านทันด้วย ให้รีบกดปุ่ม Push Start ซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง รถก็จะติดขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ รถดับแล้วนะครับ จะขึ้นว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่เขาจะถามหา vehicle switch off นะฮะ คุณผู้ชมแค่กด on ขึ้นมาปุ๊บ start เองเลยฮะ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยมากๆสำหรับระบบนี้ น่าจะเคลียร์ประเด็นนี้กันได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับ เดี๋ยวผมจอดรถนิดนึง ก่อนที่ผมจะสรุปผมต้องขอเรียนแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ไม่ได้อ้างอิงจากผู้ผลิตนะครับ อันนี้จากการทดสอบส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าจากการทดสอบส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมจะสรุปแบบนี้ครับคุณผู้ชม การออกแบบของผู้ผลิตนะครับ ระบบ Push Start เนี่ยก็คือถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะฮะ แล้วรถเคลื่อนตัวอยู่นะครับ ถ้ารถจอดนิ่งแน่นอนนะครับ กดมันดับอยู่แล้วครับ กดครั้งเดียวก็ดับครับ ถ้ารถจอดนิ่ง แต่ถ้ารถกำลังวิ่งอยู่ไม่ว่าความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ สมมุติเด็กๆไปโดนปุ๊บเผลอครั้งเดียวอย่างนี้ไม่ดับนะครับ คุณผู้ชมสบายใจได้เลย ป้องกันมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าตั้งใจจริงๆ กดหนึ่ง สอง สาม สามครั้งดับนะครับ เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อครู่เลย แต่ถึงแม้ว่าดับแล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ มันแจ้งที่หน้าจอ คุณผู้ชมแค่กดซ้ำมาใหม่หนึ่งครั้งก็สตาร์ทรถต่อได้เลย ไม่ต้องจอดนะครับ สตาร์ทต่อเนื่องไปได้เลยนะฮะ อันนี้พิสูจน์กันให้เห็นแล้ว คุณผู้ชมจะดูคลิปทวนอีกรอบก็ได้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรแหละครับสำหรับประเด็นนี้ชอบมากๆนะฮะ ใครตั้งกระทู้มาบางทีผมอะ พอจะมีความรู้อยู่ระดับหนึ่ง แต่พอไม่มีกระทู้ไม่มีประเด็น ผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรมาให้คุณผู้ชมฟังนะครับ สำหรับเทปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ